สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา teamtoday ครับ
พวกเรา teamtoday ครับ ทีมครับ
ลุยครับ ช้าบ้าง
แล้ววันนี้พวกเราก็จะมีรายการมาเปิดใหม่ นั่นก็คือ
พามาวิว
พามาวิว เหมือน
พามาวิวหลังไม่ได้เลยจะเป็นหลังไงพา
ต้องมีแบบอารมณ์ร่วมไงแบบพามาวิวอะไรอย่างเงี้ย
เอาคอนเซ็ปต์ว่าไงวันนี้ครับ
ซึ่งคอนเซปต์รายการนะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนังซีรีส์อนิเมะหรือการ์ตูนนะครับผมแล้วเราจะมาแสดงความคิดเห็นหลังจากดูเสร็จนะครับโดยเราจะเชิญคนที่ไม่เคยดูนะครับผมมาแสดงความรู้สึกโดยทันที แต่ว่ารายการเราก็มีแค่2คนนะครับ ซึ่งนั่นก็คือถ้าผมเคยดูมันก็ต้องไม่เคยดู หรือมันดูผมก็ต้องไม่เคยดู ซึ่งรายการของเรานะครับ
หรือไม่แน่ ผมไม่เคยดูมันก็ไม่เคยดูเหมือนกัน ไม่ถามอย่างนี้
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่ใช่ดิ
โอเคครับซึ่งรายการเรา
จะแบ่งออกเป็น
ในการนี้นะครับ2ช่วงคือช่วงรีวิวเนื้อเรื่องย่อนะครับแล้วก็ช่วง2ก็จะเป็นช่วงความรู้สึกหลังดูเสร็จนะครับซึ่งวันนี้นำเรื่องอะไรมานะ
คือเรื่องวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่อง โม
บอกแล้วเดี๋ยวเราแปะเป็นชื่อเรื่องนี้นะ
มูโนนานานะ
ไม่ได้ยอมไม่ได้ใช่ไหมซึ่งมโนนานานะหรือว่าเป็นโมนูนานานาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นให้เขาอ่านแล้วก็ได้ครับผมผิดอะไรก็ขอ
ไม่ได้หรอก นานะ โอเคครับเรื่องนี้
ชื่อไทยก็ชื่อเรื่องแผนลับดับศัตรูนะครับ
โอเคครับผมเข้าสู่ช่วงรีวิวกันเลยสำหรับใครที่ไม่ต้องการรับชม spoil กรุณาปิดคลิปและไปดูตัวเต็มได้เลยเนื้อหาภายในอาจจะมีคำพูดไม่เหมาะสมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า
สำหรับใครที่ไม่ต้องรับชม spoil แล้วผิดคลิปไม่ ไม่เลยแล้วใครพูดไม่เหมาะสมคน
18 ปีควรได้รับคำแนะนำโมนูนานานะ
คนแนะนำแนะนำ
spoil 3 นาทีพร้อมแล้วเริ่มเปิดเรื่องมาที่เกาะเกาะหนึ่งซึ่งเกาะเกาะนี้มีโรงเรียนที่รวมเหล่าผู้มีพลังวิเศษไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการทำของให้ลอยลอยตัวอยู่กลางอากาศหรือแม้แต่วาร์ปและนี่คือหน้าตาของพระเอกของเรานากาจิมะนานาโอะ
จิ้มลิ้มมาเชีย
นานาโอะมักจะถูกเพื่อนในชั้นเรียนแกล้งเสมอเพราะเขามักจะบอกตัวเองเสมอว่าเขานั้นไม่มีพลัง
นี่ก็เหล่ท่อหล่อเท่
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้จริงๆแล้วถูกก่อตั้งมาเพื่อต่อสู้กับเหล่าศัตรูของมนุษยชาติและดูเหมือนวันนี้จะมีนักเรียนใหม่ย้ายเข้ามาทั้งหมด2คนคนแรกโอโนเดระเคียวยะ
小野寺京也だ。
เท่จัดจัด
ซึ่งคนต่อมาคือฮิรากินานะ ผมเสร็จ จังไรแท้ๆซึ่งนานะได้ประกาศในชั้นเรียนว่าเขานั้นมีพลังในการอ่านใจคนได้ นอกจากวันนี้จะมีการย้ายนักเรียนเข้ามาใหม่2คนแล้ว ยังมีการเลือกประธานชั้นเรียนอีกด้วย โดยนักเรียนทุกคนเต็มใจที่อยากจะเป็นประธานประจำชั้นเรียนกันหมดเลย แต่ดูเหมือนจะมี3คนที่โดดเด่นที่สุด นั่นก็คือพี่โล้นมือไฟกับเจ้าชายเย็นชา และคนสุดท้ายของเราคือนานาโอะที่ถูกนานะบังคับให้เข้าร่วมด้วย แต่ดูเหมือนทุกคนในชั้นเรียนจะยังตัดสินใจกันยังไม่ได้ว่าจะให้ใครเป็นประธานประจำชั้นเรียนดี เคียวยะจึงนำเสนอว่าใครตีกันและชนะได้เป็นประธาน แล้วครูมันก็ยอมเฉย ตัดภาพมาที่บ้านของนานาโอะซึ่งนานาโอะนั้นมีครอบครัวที่แตกต่างจากคนอื่น พ่อของเขานั้นบังคับให้เขาเป็นผู้นำเมื่อเขาย้ายมาเรียนที่นี่ เมื่อถึงเวลาที่จะใกล้กลับบ้านนานะได้มาให้กำลังใจนานาโอะว่าพรุ่งนี้สู้ๆนะคะ นานาโอะจึงตอบกลับไปว่าอีดอกซึ่งนั่นไม่ใช่คำพูดของนานาโอะ ขากลับบ้านนานะได้ชวนนานาโอะไปกินข้าวด้วยกัน และได้พูดคุยกันถึงเรื่องครอบครัวของนานาโอะและพลังของนานะ ซึ่งหลังจากที่ทั้งสองคนกินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนก็มาที่หน้าผา แต่อยู่ดีๆ นานะก็ถูกลมปริศนาพัดจนเกือบตกผาไป โชคยังดีที่นานาโอะคว้ามือของนานะไว้ได้ หลังจากนั้นนานะก็มาส่งนานาโอะที่หอพักชาย
นานะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
แต่นานาโอะก็ไล่เธอกลับบ้านไปเพราะรังเกียจในพลังของเธอ หลังจากที่นานาโอะนอนพักเป็นพระเอก MV อยู่ในห้องแล้ว นานาโอะก็นึกขึ้นได้ว่าเขาลืมนาฬิกาไว้ที่ไหนสักแห่ง ทันใดนั้นเองยังกับจังหวะซิทคอม นานะก็เอานาฬิกามาคืนนานาโอะ นานาโอะจึงคิดว่านานะก็เป็นคนดีเหมือนกันนะครับเนี่ย จากนั้นวันต่อมาพี่โล้นมือไฟกับเจ้าชายเย็นชา ก็ได้เข้าห้ำหั่นต่อสู้กันเพื่อแย่งตำแหน่งประธานชั้นปี แต่พี่โล้นมือไฟได้พลาดท่าให้กับเจ้าชายเย็นชา และปล่อยบอลไฟขนาดใหญ่ใส่ผู้ชมที่กำลังเข้าดู ซึ่งตรงนั้นก็มีนานะอยู่ด้วย นานาโอะที่กำลังติดอยู่นั้น ก็ได้ปลดปล่อยพลังพิเศษของเขาออกมา นั่นก็คือการทำให้พลังของผู้มีพลังวิเศษนั้นเป็นโมฆะ
ดึงหน้าเลยดิครับ
ตัดฉากกลับมาที่หน้าผา นานะได้แสดงความยินดีกับนานาโอะที่ได้เป็นผู้นำ แต่อยู่ดีๆ นานะก็ได้ถามนานาโอะขึ้นมาว่า นานาโอะขอยืนยันหน่อยนะนานาโอะว่าพลังของนายคือการทำให้พลังของผู้มีพลังวิเศษเป็นโมฆะใช่ไหมอยู่ดีๆนานะก็ได้ผลักนานาโอะตกเหวไป
อึ้งไปดิครับ
คน spoil ก็อึ้ง ซึ่งจริงๆแล้วนานะถูกส่งตัวเพื่อมาให้ฆ่าผู้มีพลังพิเศษ และตัวของนานะเองก็ไม่ได้มีพลังในการอ่านใจ แต่เป็นเพียงจิตวิทยาเท่านั้น จบ
โอ้ความรู้สึกหลังดูเสร็จ
ต้องถามนุ้ยเลย ต้องถามนุ้ยเลย
ไม่หรอกคือ
ว่าเป็นยังไงบ้างเป็นไง
ไอ
แนะนำมาเรื่องนี้โดนไหมโดนไหม
โดนแหละแต่แบบมันผมไม่ชอบอะไรที่มันพลิกเร็วไปไงมันบางครั้งมันชอบความหักมุมเร็วเหมือนกันนะ
หักมุมจัดจัด
จะเดี๋ยวขอเล่าเหตุการณ์แรกๆก่อนเดี๋ยวที่แบบคิดว่ามันทำแม่งกันนะสำหรับผมนะที่ดูนะ
อ่าฮะ
คือนางเอกแบบอยู่ดีแบบ มาเข้าเรียนวันแรกแล้วแบบอยู่ดีมา spark พระเอกที่แบบว่าเป็นพระเอกที่เฉมๆอ่ะแบบเป็นคนที่แบบก็อยู่เป็นโรงเรียนพลังวิเศษใช่ไหมแต่พระเอกก็ยังไม่มั่นใจว่าตัวเองมีพลังวิเศษเปล่าเป็นแบบ
อ่าฮะ เออ อ่าฮะ
พลังวิเศษที่ใช้งานไม่ได้หรืออะไรเงี้ยแต่นางเอกเข้ามาปุ๊บอยู่ดีมา
อ่า
spark พระเอกเลยแบบว่าเข้ามาคุยกับพระเอกคนแรกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่ามันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพระเอกมีพลังอะไร
และ ใช่แล้วอยู่ดีแบบว่ามีแก๊งเกเรหลังห้องมาจะแกล้งพระเอกอีกนางเอกก็ยังมาช่วยอีกคือแบบตอนนั้น
อ่า
สำหรับความคิดผมนะแบบไม่คิดว่ามันแบบเล่นอินความรู้สึกเปล่าแบบมันจะเล่นความรู้สึกขนาดนั้นเปล่าแบบผมก็ตอนที่ดูไปแบบ ทำไมนางเอกช่วยขนาดนั้นว่าแบบ อาจจะเป็นนี่เปล่า ญาติเปล่าตอนนั้นคิดนะความคิดนะแบบเป็นญาติหรือเปล่าจนพอมาหลังๆแบบ ที่แบบมีฉากหนึ่งที่แบบอะไรนะ ไป
ฮะ
เหวป่ะไปเหวที่คุยกันแบบว่า
เออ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 อ่าฮะ
เหมือนแบบตอนแรกคิดว่านางเอกมีใจกับพระเอกว่าเห็น
เออ
มันชอบกันนะคนอะไรอย่างเงี้ย
เออ พีคไหมฉากไหนพีคสุดอะฉากไหนพีคสุด
ก็คือฉากสุดท้ายแหละที่แบบว่า
<laughs>
ไอ้ก็เหมือนไม่รู้ว่า
พีคจริง
ไอ้ตอนแรกที่เหวแรกที่ได้คุยกันนะคือแบบอยู่ดีนางเอกอ่ะอันนี้ขอเล่าอะไรนะเหว
อ่า อ่า
โดน มีลมพัดมา
อ่า
นางเอกก็แบบ
แล้วมึงสงสัยไหมไอ้ลมนั้นมันมาจากไหนวะ
ลมไหมก็คือลมไหมนั่นแหละคิดแค่บวกดิ
เออ เฮ้ยลมมันจะพัดคนปลิวได้ขนาดนั้นเลยเหรอหรือมันแกล้งทำ
สะดุดล้มก็สะดุดล้มแล้วก็มีลมพอดีมาอย่างเงี้ยแบบทุก คิดแง่บวกเป็นคนคิดแง่บวก
โอเค
แง่บวกพระเอกก็ช่วยแล้วพอฉากสุดท้าย
โอเค อ่าฮะ
ก็อาจจะคิดว่านางเอกประชดพระเอกเปล่าถึงผลักพระเอกอะ
อ่า อ่า
อย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วแต่พระเอกแบบว่าคงแบบเป็นผู้ชายที่แบบ ผู้ชายแบบกากๆป่ะหรือไง ไม่เห็นจับเลยไม่เห็นอะไรเลยอะพระเอกผลักแค่นี้ตัวเล็กแค่นั้นตอนแรกคิดแต่ว่า make sense นะ make sense เนี่ยครับผมก็คิดว่าโหมันหักมุมจริงอะ
เออ เออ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 
มาบอก detail หลังว่าแล้ว ว่าเกิด มีอะไรบ้างนะ
ฮะ
นางเอกที่พูดไปทุกอย่างแบบไม่ได้อ่านใจคนได้อะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เออใช่มันไม่ใช่อ่านมันไม่ได้อ่านใจคนได้ไงแต่ว่ามันจะเป็นแบบแนวแบบเฮ้ยมันเป็นคนช่างสังเกตอะเออถ้าสังเกตใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยนาฬิกาแม่งแพงไอ้เหี้ยมันต้องบ้านคนมีตังอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละ รอยแมวข่วนอย่างเงี้ย
เออรอยแมวข่วนอะไรอย่างเงี้ย
สามขีดอย่างเงี้ยแบบไม่คิดแต่ว่าแบบละเมอหรือเปล่า
เออ เออ
อาจจะละเมอก็ได้แต่คิดว่าเป็นแมวเงี้ยรู้ว่าที่บ้านพระเอกเลี้ยงแมว
อ่าฮะ
หรือว่าเป็นเรื่อง ที่บอกไปเมื่อกี้นาฬิกาก็เป็นของพ่อเพราะเป็นนาฬิกาที่แบบว่าเหมือนของขวัญวันเกิดให้มาไม่ได้ของซื้อเองมาใช่ไหมล่ะ
อ่า เออ เออ
แล้วก็แบบจะเรื่อง ก็เรื่องต่างเนี่ยที่แบบนางเอกเป็นคนช่างสังเกตเลยตั้งแต่วันแรกที่เจอเลย
สำหรับสรุปเนื้อเรื่องนะครับผมก็ มีแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดชอบนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันใต้ล่างนะครับผมว่าคลิปนี้มันเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีข้อติอะไรยังไงนะครับผมก็เป็นรายการน้องใหม่นะครับผมสำหรับช่อง teamtoday ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย
แป๊บนึงนะครับ ลืมไปแล้วว่าเห็นมีคนมาบอกอยู่ว่าพบหลังเราแบบทำแปลกมากเลยเหมือนเดิมอย่างเดียวเลยเหมือนเดิมเลย
อ่ะ <laughs>
คือไม่ใช่หรอกครับคืออันนี้นะผมจะพูดนานแล้วแหละแต่ว่า
อ่า
ก็แบบเผื่อมีคนไหนใจดีใจดีกันสักอาจจะมี partner ร่วมกับรายการช่องเราก็ได้นะครับแบบสปอนเซอร์อย่างเงี้ยครับ
<laughs>
ก็ขอบคุณนะครับถ้าแบบมีนะครับ ไม่
รายการนี้ยังไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมเข้ามาได้เลยหากคุณต้องการ บ๊ายบาย